ค่ะสาเหตุหลักๆของอาการท้องผูกนะคะส่วนใหญ่ก็จะต้องบอกว่ามักจะเกิดโดยไม่ได้มีสาเหตุจำเพาะเจาะจงนะคะเช่นอาจจะเกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่มีกากใยน้อยนะคะหรือว่าการ ไม่ค่อยได้มี activity ไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าดื่มน้ำน้อยนะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือมีสาเหตุจำเพาะที่เกิดจากโรคหรือความผิดปกติของร่างกายเช่นการมีก้อนหรือว่าการตีบแคบของลำไส้เช่นในผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งของลำไส้ใหญ่เป็นต้นนะคะหรือการได้รับยาบางชนิดนะคะที่มีผลต่อการบีบตัวของลำไส้ที่ลดลงนะคะเช่นยาในกลุ่มลดการบีบเกร็งของทางเดินอาหารนะคะยาแก้ปวดท้องนะคะยากลุ่มที่มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบยาลดความดันโลหิตบางตัวก็จะทำให้เกิดอาการท้องผูกนะคะนอกจากนี้คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของระบบประสาทนะคะก็จะทำให้การทำงานของลำไส้เนี่ยลดลงเช่นมีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุที่กระดูกสันหลังการผ่าตัดนะคะหรือมีปัญหาทางสมองระบบประสาทส่วนกลางเช่นคนไข้ที่เป็นโรคพาร์กินสันนะคะโรคหลอดเลือดสมองตีบก็จะมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวของลำไส้ที่ผิดปกติได้แต่ว่าโดยหลักๆแล้วคนไข้ส่วนใหญ่ที่มาหาหมอเนี่ยค่ะภาวะท้องผูกมักจะเกิดจากเหตุที่ไม่จำเพาะค่ะไม่ได้มีสาเหตุอะไรก็เกิดจากการที่ลำไส้เคลื่อนไหวช้าลงหรือว่าทำงานลดลงนั่นเองค่ะ ค่ะการวินิจฉัยโรคท้องผูกเรื้อรังนะคะส่วนใหญ่เราก็อาศัยจากประวัติคนไข้เป็นหลักนะคะอาการหลักๆที่สำคัญคนไข้ก็มักจะมาหาเราด้วยว่าถ่ายอุจจาระน้อยนะคะก็คือห่างนะคะเช่นอาจจะ3วันยังไม่ถ่ายเลยนะคะหรือว่าถ่ายอุจจาระแล้วแข็งมากหรือว่าเบ่งลำบากนะคะดังนั้นโดยหลักๆเราก็จะซักประวัติว่าคนไข้เนี่ยถ่ายถี่แค่ไหนถ้าคนไข้มีการถ่ายอุจจาระที่เกิน3วันครั้งหนึ่งหรือว่านับง่ายๆว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยน้อยกว่า3ครั้งเราก็จะบอกว่าคนไข้เนี่ยวินิจฉัยได้แล้วว่ามีภาวะท้องผูกนะคะหรือมีการเบ่งที่ลำบากมากนะคะต้องใช้เวลาในการเบ่งนานนะคะเช่นนั่งห้องน้ำเป็น10นาทีเป็นครึ่งชั่วโมงยังอุจจาระไม่ออกอย่างนี้ก็เรียกว่ามีภาวะท้องผูกหรือบางครั้งนะคะอุจจาระที่ออกมาเนี่ยมีลักษณะแข็งมากเป็นเม็ดกระสุนนะคะหรือว่าที่เราเรียกว่าเป็นขี้กระต่ายอย่างเงี้ยค่ะอุจจาระมีลักษณะที่ผิดปกติไปมีความแข็งมีลักษณะที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะก็เรียกว่ามีภาวะท้องผูกเหมือนกันส่วนใหญ่เราไม่ค่อยจำเป็นจะต้องไปทำการตรวจเพื่อให้การวินิจฉัยส่วนใหญ่การวินิจฉัยเราอาศัยจากประวัติเป็นหลักแต่การวินิจฉัยด้วยวิธีอื่นๆจะเป็นการหาสาเหตุมากกว่านะคะเช่นการส่องกล้องลำไส้ใหญ่การตรวจเลือดนะคะหรือว่าการตรวจการทำงานของลำไส้เพื่อช่วยในการวินิจฉัยเพื่อหาสาเหตุที่จำเพาะเจาะจงลงไปค่ะ ค่ะ การปฏิบัติตัวเพื่อให้ห่างไกลจากภาวะท้องผูกนะคะก็หลักๆจะประกอบไปด้วยอันที่1สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของอาหารและน้ำนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าอุจจาระของเราเนี่ยจะมีปริมาตรหรือมีมวลที่เหมาะสมได้เนี่ยก็คือจะต้องอาศัยอาหารจำพวกกากใยหรือไฟเบอร์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรับประทานผักให้เพียงพอนะคะผักโดยส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำว่าประมาณสัก อย่างน้อยนะคะวันละประมาณ 3-5 ส่วนส่วนหนึ่งก็ประมาณสักถ้าเป็นผักต้มสุกก็ประมาณสัก1กำมือนะคะหรือว่าผลไม้อย่างน้อย 1-2 ผลต่อวันนะคะแล้วก็มีการดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมก็คืออย่างน้อย 6-8 แก้วต่อวันนะคะอันที่2ก็คือเรื่องของ activity ก็คือการออกกำลังกายนะคะถ้าเกิดส่วนใหญ่เรานั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะทั้งวันนะคะแทบจะไม่ค่อยได้ลุกเดินหรือว่ามีกิจกรรมเนี่ยลำไส้ก็จะทำงานช้าด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาเวลาไปเดินไปออกกำลังกายอย่างน้อยก็สักวันละสักครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะให้ลำไส้มีการทำงานที่เหมาะสมก็จะหลีกเลี่ยงจากเรื่องของท้องผูกนะคะ อันที่3ก็จะมีพวกเครื่องดื่มบางอย่างเช่นชานะคะถ้าเกิดเราดื่มในปริมาณที่เยอะๆหรือบางคนดื่มกาแฟปริมาณมากๆต่อวันเช่นแบบ 4-6 แก้วต่อวันอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เราเกิดอาการท้องผูกได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าเรามีปัจจัยพวกนี้หรือเปล่าก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ถัดมาก็คือเรื่องของสุขลักษณะนิสัยในการขับถ่ายนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามีอาการปวดท้องละเริ่มเตือนมาละว่าเราอยากเข้าห้องน้ำถ้าเกิดเราละเลยตรงนี้ไปนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำตามที่ลำไส้เรามีการกระตุ้นแล้วเนี่ยไอการบีบตัวแรงๆตรงนั้นเนี่ยมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเราจะต้องฝึกนิสัยการขับถ่ายของเราให้ค่อนข้างจะสม่ำเสมอเป็นลักษณะที่ตรงเวลาเช่นทุกเช้าหรือว่าหลังมื้ออาหารเป็นต้นนะคะก็จะทำให้ลำไส้เราเนี่ยมีระเบียบวินัยมากขึ้นนะคะก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องของการท้องผูกนะคะ สุดท้ายถ้าเกิดว่า ไม่ได้ผลจริงๆไม่ว่าจะเป็นการปรับอาหารออกกำลังกายหรือว่า พฤติกรรมการขับถ่ายแล้วก็อาจจะต้องพึ่งยานะคะยาส่วนใหญ่ที่หมอจะใช้กันก็จะเป็นเรื่องของยากระตุ้นการบีบตัวของลำไส้นะคะเช่นตัวมะขามแขกนะคะหรือยาที่ไปช่วยเพิ่มปริมาตรอุจจาระนะคะเช่นกลุ่มที่มี แมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบหรือยากลุ่มที่มีน้ำตาลนะคะเช่นแลคตูโลสเป็นต้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะถ้าท่านผู้ฟังรู้สึกว่าการท้องผูกอันนี้ไม่ตรงไปตรงมาแล้วก็อย่าลืมรีบมาพบแพทย์นะคะเช่นถ้ามีอาการปวดท้องที่รุนแรงนะคะอุจจาระเนี่ยมีเลือดปนออกมานะคะมีน้ำหนักลดหรือว่าเรามีอาการท้องผูกที่อยู่ดีๆก็ปุ๊บปั๊บเป็นมาในช่วงไม่นานแล้วอาการก็ค่อนข้างหนักมากอันนี้หมอก็คิดว่าควรจะมาพบแพทย์แล้วค่ะก็อย่าลืมปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะแล้วเราก็จะห่างไกลจากภาวะท้องผูกเรื้อรังค่ะ